ทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ ต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน
เสียงที่เปล่งจากหัวใจของพสกนิกรชาวไทย ที่มีแด่พระผู้ทรงเป็นดั่งศูนย์รวมจิตใจ เป็นเสาหลักให้กับชาติบ้านเมืองมาทุกกาลสมัย พระมหากษัตริย์ไทย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการ นำพาประเทศชาติให้อยู่รอดปลอดภัยจากวิกฤตการณ์ต่างๆ เพื่อให้พสกนิกรของพระองค์ได้อยู่เย็นเป็นสุข เราคนไทยจึงควรร่วมกันถวายความรัก แสดงออกถึงความจงรักภักดี และรักษาไว้ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์ ด้วยความภาคภูมิใจในความเป็นไทย โดยสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ AM 549 กิโลเฮิรตซ์ สื่อสร้างสรรค์ในการตระหนักรู้ สู่การเตือนภัยภาคเหนือ
สวัสดีค่ะ พบกับอารี ตั้งตระกูลไพศิษฐ์ในรายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายในพื้นที่จังหวัดลำปาง 4 สถานี เป็นประจำทุกสัปดาห์ตลอดปี 2568 นี้นะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องหมั้นนะคะ โดยที่งานไกล่เกลี่ยและประนอมข้อพิพาทก็จะมีเรื่องที่เข้ามาปรึกษาอยู่เป็นประจำนะคะ ก็จะมีอยู่เรื่องหนึ่งเมื่อประมาณต้นปีที่ผ่านมา มีผู้ชายท่านหนึ่งเข้ามาปรึกษา เพื่อจะขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ในเรื่องที่ผู้หญิงผิดสัญญาหมั้น จึงได้รับฟังข้อเท็จจริงที่เขาเล่าให้ฟังนะคะ ประมาณว่าผู้ชายคนนี้เขาคบหาดูใจกับผู้หญิงคนหนึ่งมาแล้วประมาณ 3-4 เดือน แต่ก่อนหน้านั้นเขาน่าจะรู้จักกันมาบ้างแล้วนะคะ ท่านผู้ชายจึงได้สอบถามผู้หญิงว่าเคยมีสามีมาหรือไม่ ผู้หญิงแจ้งว่าหย่าขาดกับสามีมาแล้ว ก็เคยมีสามีมาแล้วและได้หย่าขาดกันแล้วนะคะ ผู้ชายจึงขอหมั้นหมายกับผู้หญิงตามประเพณี โดยได้มอบสร้อยข้อมือทองคำและแหวนให้กับฝ่ายหญิง และเมื่อหมั้นกันแล้วก็อยู่กินด้วยกันที่บ้านของผู้ชาย พออยู่กินได้กันประมาณ 1 สัปดาห์ ผู้หญิงก็นำทะเบียนหย่ากับสามีเดิมมาให้ดู ว่าได้หย่าขาดกับสามีเดิมจริงๆ และได้ตั้งใจมาอยู่กินเป็นสามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายด้วยกันนะคะ แต่ฝ่ายชายก็ได้บอกกับผู้หญิงว่า ให้เราอยู่กินศึกษานิสัยกันดูก่อน แล้วค่อยพูดถึงเรื่องที่จะไปจดทะเบียนสมรสกัน จากนั้นทั้งคู่ก็มีปัญหากันเรื่อยมา ต่อมาได้อยู่กินกันได้ประมาณเดือนกว่าๆ ฝ่ายหญิงก็ได้ย้ายออกจากบ้านของฝ่ายชาย กลับไปอยู่บ้านของตนเองและไม่ยอมกลับมาอีกเลย ฝ่ายชายก็ได้ตามไปให้ฝ่ายหญิงกลับมาอยู่ด้วยกันหลายรอบแล้ว แต่ฝ่ายหญิงก็ไม่ยอมกลับมาอีก ฝ่ายชายจึงเข้ามาขอปรึกษา เพื่อที่จะขอสินสอดของหมั้นคืน เจ้าหน้าที่นะคะ ก็คือทาง นิติกรเองก็ได้สอบถามฝ่ายชายไปว่า แล้วที่ว่าศึกษาดูนิสัยกันก่อนนั้นกำหนดวันไหมว่าจะไปทำการสมรสกับเขาเมื่อไหร่ เขาก็ตอบว่ายังไม่มีกำหนดวันที่จะไปจดทะเบียนสมรส ต้องศึกษาดูใจกันก่อนสิ เราก็ถามไปอีกว่า แล้วฝ่ายหญิงที่เขาหย่าขาดกับสามีเดิม แล้วมาอยู่กินกับเรานั้น เขาก็ให้ความมั่นใจกับคุณแล้วว่าเขาตั้งใจจะมาอยู่กินเป็นสามีภรรยากับคุณแล้ว คุณยังไม่มั่นใจในตัวเขาอีกเหรอ ผู้ชายก็ตอบว่ายังไม่มั่นใจ ทางเจ้าหน้าที่ก็ถามไปอีกว่า งั้นที่ฝ่ายหญิงเขามาอยู่กินด้วยกันกับคุณนั้น คุณไม่ได้ตั้งใจที่จะจดทะเบียนสมรสกับเขาใช่ไหม เขาก็ตอบว่าก็ตั้งใจจะอยู่กินกันไปก่อน ดูใจกันไปก่อนเรื่อยๆ ดูแลกันไป เจ้าหน้าที่ก็ถามต่ออีกว่า วันนี้ที่มาศาลมีความประสงค์อะไร เขาก็ตอบว่าขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับฝ่ายหญิง เพื่อให้คืนของหมั้นที่เขาได้มอบให้ไป ทางเจ้าหน้าที่ก็ถามไปว่า แล้วไม่ได้อยากให้ผู้หญิงกลับมาอยู่กินเป็นสามีภรรยากันเหรอ เขาก็ตอบว่าคงไม่อยากอยู่กินกันแล้ว ขอของหมั้นคืนดีกว่า ซึ่ง กรณีนี้เจ้าหน้าที่ก็ถามหลายรอบมากเลยนะคะว่า ฝ่ายหญิงเข้ามาอยู่กินด้วยกันกับเรา เราไม่ได้ให้ความมั่นใจกับเขาเลยเหรอ ว่าจะพาเขาไปจดทะเบียนสมรสอยู่กินกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ผู้ชายคนนั้นก็ยังยืนยันนะคะว่าขอศึกษาดูนิสัยกันก่อน ขอให้ทางเจ้าหน้าที่ทำคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องให้ ทางเจ้าหน้าที่ก็บริการเขียนคำร้องให้ แต่ก็พอจะคาดเดาได้ว่าการยื่นคำร้องไปแล้ว ผลจะเป็นเช่นไรนะคะ แต่ในเมื่อเขายังยืนยันว่าขอยื่นคำร้อง เราก็บริการทำให้ จึงได้จัดทำคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง ยื่นต่อศาล ศาลจะมีคำสั่งเป็นเช่นไรนั้น เดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่นะคะ แล้วเรามาฟังกันต่อนะคะ
รณรงค์ให้ข้าราชการและเจ้าหน้าที่รัฐ งดรับหรืองดให้สินบน งดใช้ของหลวง เพื่อประโยชน์ส่วนตน งดใช้เส้นสายหรือกรณีพิเศษใดๆ ซึ่งเป็นบ่อเกิดของความไม่เท่าเทียมกันในสังคม หากได้รับคำสั่งใดที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ปรึกษาได้ที่สำนักงาน ปปช. ประจำจังหวัด ลดละเลิก หยุดพฤติกรรมที่ไม่สุจริตกันเถอะครับ ไม่งั้นจะเกษียณอย่างไม่เกษม มาร่วมกันสร้างค่านิยมใหม่ ประเทศไทยไร้สินบน ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
เมื่อตอนต้นรายการได้เล่าถึงประสบการณ์ในการจัดทำคำร้องขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องเรื่องหมั้นไปแล้วนะคะ ในเรื่องนั้นทางเจ้าหน้าที่ก็ได้ยื่นคำร้องให้กับฝ่ายชาย เพื่อขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องกับฝ่ายหญิง ศาลก็ได้มีคำสั่งยกคำร้อง ก็คือไม่ได้รับคำร้องเพื่อดำเนินการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องต่อ เหตุผลเพราะว่าผู้ที่มายื่นคำร้องได้มอบของหมั้นให้กับฝ่ายหญิง แต่ไม่มีเจตนาที่จะจดทะเบียนสมรสตามกฎหมาย ดังนั้นของที่มอบให้จึงไม่ใช่ของหมั้นนะคะ ตามกฎหมายแล้ว การหมั้นจะทำได้ต่อเมื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ ในกรณีนี้ทั้งสองฝ่ายก็อายุเกิน 18 ปีแล้ว ก็สามารถหมั้นกันได้นะคะ แต่อย่างที่เคยพูดในเรื่องกฎหมายสมรสเท่าเทียมในครั้งก่อนมาแล้วนะคะว่า ในกฎหมายที่มีการเปลี่ยนแปลงกฎหมายสมรสเท่าเทียมที่มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 23 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา มีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดในเรื่องหมั้น กฎหมายได้เปลี่ยนจากคำว่า ชายและหญิงเป็นบุคคลทั้งสองฝ่าย ซึ่งไม่ได้จำกัดเพศแล้ว ว่าต้องเป็นชายหมั้นหญิงเท่านั้น อาจจะเป็น ชายหมั้นชาย หญิงหมั้นหญิง หรือหญิงหมั้นชายก็ได้ หรือต่างฝ่ายต่างหมั้นกันก็ได้นะคะ อย่างกรณีที่เล่ามาในวันนี้ เรื่องเกิดก่อนที่จะมีกฎหมายสมรสเท่าเทียม จึงขอเรียก ว่าเป็นกรณีชายหมั้นหญิงนะคะ แต่คำถามก็คือ ในเมื่อเขาสามารถหมั้นกันได้ แล้วทำไมศาลไม่รับคำร้อง ทำไมศาล เห็นว่าของที่มอบให้กับฝ่ายหญิงนั้นไม่ใช่ของหมั้น ตามกฎหมายการหมั้นนั้นจะสมบูรณ์เมื่อฝ่ายผู้หมั้นได้ส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของหมั้นให้แก่ผู้รับหมั้น เพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรสกับผู้รับหมั้นนั้น เมื่อหมั้นแล้วของหมั้นตกเป็นสิทธิ์ของผู้รับหมั้น ดังนั้นในกรณีนี้สร้อยข้อมือและแหวนทองคำ ของที่มอบให้กับฝ่ายหญิงจึงเรียกว่าของหมั้น แต่มีข้อสังเกตว่า การมอบทรัพย์สินเพื่อให้เป็นของหมั้นนั้น ทั้งสองฝ่ายต้องมีเจตนาที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย แต่ในกรณีนี้ฝ่ายชายไม่ได้มีเจตนาที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย จึงไม่ถือว่าสร้อยข้อมือและแหวนทองคำเป็นของหมั้นตามความหมายของกฎหมาย เพราะตอนมอบของให้ผู้หญิงนั้น ฝ่ายชายไม่ได้มีเจตนาที่จะไปจดทะเบียนสมรสกับเขา มีเจตนาแค่อยู่กินเป็นสามีภรรยากัน โดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสเท่านั้น เมื่อของที่มอบให้ผู้หญิงไม่ได้เป็นของหมั้น ดังนั้นผู้ชายจึงไม่สามารถที่จะเรียกคืนได้นะคะ แต่เหตุการณ์นี้หากสมมติว่า ทั้งสองฝ่ายมีเจตนาที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย แต่พอถึงเวลา จะไปจดทะเบียนสมรส ฝ่ายหญิงหรือฝ่ายชาย หรือฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่ยอมไปจดทะเบียนสมรส โดยไม่มีเหตุอันสมควร ก็ถือว่าฝ่ายที่ไม่ยอมไปจดทะเบียนสมรสนั้นผิดสัญญาหมั้นตามกฎหมาย เมื่อมีการหมั้นแล้ว หากฝ่ายใดผิดสัญญาหมั้น อีกฝ่ายมีสิทธิ์ เรียกให้รับผิดชดใช้ค่าทดแทนได้นะคะ หากฝ่ายที่เป็นผู้รับหมั้นผิดสัญญาหมั้นก็ต้องคืนของหมั้นให้กับฝ่ายผู้หมั้นด้วย หรือว่าหากเหตุการณ์นี้สมมติว่าฝ่ายหญิงมาร้องขอต่อศาล ขอบังคับให้ฝ่ายชายจดทะเบียนสมรสด้วยจะทำได้ไหม ก็ทำไม่ได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าตามกฎหมายแล้ว การหมั้นไม่เป็นเหตุที่จะร้องขอให้ศาลบังคับให้สมรสได้ ในช่วงหน้านะคะ จะมีคำพิพากษาศาลฎีกามาเล่าให้ฟังนะคะ เดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่นะคะ นอกจากมีกรณีที่มาขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้องที่ศาลแล้ว มีคดีที่ขึ้นสู่ศาลฎีกาเกี่ยวกับเรื่องหมั้นจะมาเล่าให้ฟังนะคะ ว่ามีผู้ชายฟ้องผู้หญิงและพ่อแม่ของผู้หญิงต่อศาลว่า ผู้ชายตกลงแต่งงานกับผู้หญิงด้วยวิธีผูกข้อมือกันตามประเพณี โดยผู้ชายมอบเงินสินสอดให้กับพ่อแม่ฝ่ายหญิงเป็นเงินจำนวน 20,000 บาท และมอบทองเพื่อเป็นของหมั้นให้กับผู้หญิง 2 บาท ทั้งสองฝ่ายได้รับทรัพย์ รับไหว้จากญาติ 7,000 บาท ผู้ชายเสียค่าใช้จ่ายเนื่องจากการเตรียมการสมรสเป็นเงินจำนวน 6,600 บาท แต่เมื่อได้มีพิธีผูกข้อไม้ข้อมือกันตามประเพณีแล้ว ฝ่ายชายไปที่บ้านของฝ่ายหญิง พ่อแม่ของฝ่ายหญิงขัดขวางไม่ยอมให้เข้าบ้าน เพื่อหลับนอนฉันสามีภรรยากับผู้หญิง และผู้หญิงเองก็ไม่ยอมด้วยเช่นกันนะคะ ผู้ชายจึงมาฟ้องต่อศาล เพราะว่าทำให้ได้รับความอับอาย ขอคิดค่าเสียหายต่อชื่อเสียงเป็นเงินจำนวน 20,000 บาท และให้พ่อแม่ผู้หญิง และผู้หญิงคืนสินสอดทองหมั้น และทรัพย์ ที่รับไว้จากญาติคืนด้วย และให้ชดใช้ค่าใช้จ่ายที่เตรียมการสมรสด้วย ในคดีนี้ศาลตรวจคำฟ้องและวินิจฉัยว่าตามคำฟ้องไม่ปรากฏว่าการกระทำที่พ่อแม่ผู้หญิงขัดขวางไม่ให้ผู้ชายเข้าบ้านเพื่อหลับนอนฉันสามีภรรยากับผู้หญิง และผู้หญิงเองก็ไม่ยอมด้วย ไม่ถือว่าเป็นการผิดสัญญามั่น โจทก์ไม่มีอำนาจฟ้อง หรือผู้ชายไม่มีอำนาจฟ้องนั่นเองนะคะ คดีนี้ไปถึงศาลอุทธรณ์และไปถึงศาลฎีกาด้วย โดยศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ผู้ชายได้ฟ้องว่าได้แต่งงานด้วยวิธีการผูกข้อไม้ข้อมือกับผู้หญิง และได้มอบสินสอดให้กับพ่อแม่ผู้หญิง และมอบทองมั่นให้กับผู้หญิง แต่ถูกกีดกันไม่ให้นอนกับผู้หญิง และผู้หญิงเองก็ไม่ยอมร่วมหลับนอนด้วย ทำให้ได้รับความเสียหายนั้น เห็นว่าทั้งสองฝ่ายตกลงแต่งงานกันโดยวิธีผูกข้อมือ แสดงว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีเจตนาที่จะสมรสโดยจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย ฉะนั้นทรัพย์สินที่ผู้ชายมอบให้กับผู้หญิง และพ่อแม่ผู้หญิงนั้น จึงไม่ถือว่าเป็นของมั่น เพราะไม่ใช่ทรัพย์สินที่มอบให้เพื่อเป็นหลักฐานการมั่น และประกันว่าจะสมรสกับฝ่ายหญิง และไม่ใช่สินสอด เพราะไม่ใช่ทรัพย์สินที่ผู้ชายมอบกับพ่อแม่ผู้หญิง เพื่อตอบแทนการที่ผู้หญิงยอมสมรสตามกฎหมายด้วย ดังนั้นผู้ชายจึงไม่มีสิทธิ์เรียกคืน ส่วนการที่ผู้หญิงไม่ยอมให้ร่วมหลับนอนด้วยนั้น เป็นสิทธิ์ของผู้หญิง เพราะว่าการสมรสระหว่างทั้งสองฝ่าย จะทำได้ต่อเมื่อทั้งสองฝ่ายยินยอมเป็นสามีภรรยากัน ดังนั้นการที่ผู้หญิงไม่ยอมร่วมหลับนอนด้วย จึงไม่เป็นการละเมิดต่อผู้ชาย หรือเป็นการผิดสัญญามั่นนะคะ ฝ่ายชายจึงไม่มีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าทดแทน หรือค่าเสียหายได้ เดี๋ยวเรามาพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องมั่นกันต่อนะคะ
ดูสิเพจนี้บอกว่าฉันถูกรางวัลใหญ่แล้วให้กรอกข้อมูลเพื่อรับของรางวัลด้วยอ่ะ
ไหนดูซิ มีชื่อที่อยู่เลขบัตรประชาชน เลขหลังบัตร ระวังนะ นั่นคือมิจฉาชีพที่มาหลอกเอาข้อมูลของเรา
จริงเหรอฉันเกือบกรอกข้อมูลไปแล้ว
อย่าให้ความโลภเข้าครอบงำ กรอกข้อมูลส่วนตัวต้องระวังนะ
อย่างนี้ไม่ได้แล้วฉันจะต้องมีสติให้มากขึ้นจะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของพวกมิจฉาชีพ
อย่าหลงเชื่อ อย่าให้ข้อมูลส่วนตัวกับใคร จะได้ไม่ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพ สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ ต่อจากนี้ไปขอนำท่านเข้าสู่รายการศาลเยาวชนลำปางพบประชาชน
จากที่เล่ามาทั้งสองกรณีจะเห็นได้ว่า กรณีแรกนะคะที่ผู้ชายมาขอไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง เพื่อขอของหมั้นคืนจากฝ่ายหญิง โดยการที่ผู้ชายได้มอบของหมั้นให้กับผู้หญิง แต่ไม่มีเจตนาที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย ดังนั้นของที่มอบให้จึงไม่ใช่ของหมั้น เพราะถ้าจะเป็นการหมั้นได้นั้นทั้งสองฝ่ายต้องมีเจตนาที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย แต่ในกรณีนี้ ผู้ชายไม่ได้มีเจตนาที่จะไปจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย มีเจตนาเพียงอยู่กินฉันสามีภรรยากันโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสเท่านั้น ของที่มอบให้จึงไม่ใช่ของหมั้น เมื่อของที่มอบให้ไม่ได้เป็นของหมั้น ดังนั้นผู้ชายจึงเรียกคืนไม่ได้นะคะ และในกรณีที่สองก็เช่นกัน ทั้งสองฝ่ายตกลงแต่งงานกันโดยวิธีผูกข้อมือ แสดงว่าไม่ได้มีเจตนาที่จะทำการจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย ทรัพย์สินที่มอบให้กับผู้หญิงจึงไม่ใช่ของหมั้น เพราะไม่ใช่ทรัพย์สินที่มอบให้เพื่อเป็นหลักฐานการหมั้นและประกันว่าจะสมรสกัน และทรัพย์สินที่มอบให้กับพ่อแม่ฝ่ายหญิงก็ไม่ใช่สินสอด เพราะไม่ใช่ทรัพย์สินที่ให้เพื่อตอบแทนการที่ผู้หญิงยอมจดทะเบียนสมรสกันตามกฎหมาย ดังนั้นผู้ชายจึงไม่มีสิทธิ์เรียกคืนนะคะ สรุปแล้วตามกฎหมายการหมั้นจะสมบูรณ์เมื่อฝ่ายผู้หมั้นได้ส่งมอบหรือโอนทรัพย์สินอันเป็นของหมั้นให้กับผู้รับหมั้นเพื่อเป็นหลักฐานว่าจะสมรสกับผู้รับหมั้นนั้น ตามกฎหมายต้องมีเจตนาที่จะจดทะเบียนสมรสกับผู้รับหมั้นด้วยนะคะ จึงจะถือว่าเป็นการหมั้น ในครั้งหน้าหากมีคำพิพากษาศาลฎีกาที่น่าสนใจ จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังอีกนะคะ และหากท่านประสงค์จะปรึกษาคดีครอบครัว ก็สามารถติดต่อได้ที่ศาลเยาวชนและครอบครัว ทางโทรศัพท์หมายเลข 054 382 788-9 อีกครั้งนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ 054 382 788-9 หรือสามารถติดต่อที่ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดลำปาง ที่ตั้งอยู่ที่เลขที่ 221 หมู่ 12 ถนนลำปางงาว ตำบลพิชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปางได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ